ผมแบบ โอ้ยมาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การดินเนอร์ของดิฉันนะคะ วันนี้นะคะเรามีความ ตื่นเต้นและก็สนุกสนานมากกับการประกอบอาหารของเราค่ะ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายทำตอนเข้าครัวนะคะ เนื่องจาก process ของเราในวันนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายและก็รุนแรง เพราะว่าเราต้องทอด มะละกอคืออันนี้นะคะ ครั้นจะไลฟ์สดไปด้วย มันก็จะมีเสียงแบบเล็ดลอดออกมา คือเสียงกรีดกราดเนื่องจากน้ำมันกระเด็นใส่ และอีกอย่างก็คือกลัวน้ำมันมันจะกระเด็นเข้าไปในโทรศัพท์ แล้วก็อาจจะ control ได้ไม่ได้ ก็เลยถ่ายแบบเวอร์ชันสำเร็จนะคะ ที่เราทำเป็นมะละกอทอดกรอบในวันนี้ก็เพราะว่ามะละกอที่เราซื้อมาเมื่อวานนะคะ ไม่ใช่ซื้อมาเมื่อวาน ซื้อมาหลายวันแล้ว มันเป็นเวอร์ชันที่แบบเหี่ยวแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากเอาไปผัด แล้วก็เอาไปแกง เราก็เลยใช้แป้งทอดสำเร็จรูปนะคะ เอามาเคลือบผิวมันแล้วก็ลงไปทอดในกระทะ มันอาจจะไม่ได้มีความแบบ crunchy มากนะคะ แต่สีมันสวยมาก มันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นๆเหมือนกับที่อื่นนะคะ แต่มันเป็นแพรๆเหมือนกุ้งแพ เราพยายามจะแผ่มันก่อน แอบมีสีดำๆ แอบมีการไหม้เล็กน้อยนะคะ น้ำมันเยิ้มมาก เมนูวันนี้คอเลสเตอรอลค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วเราก็จะกินกับน้ำตำบักหุ่ง ที่เราตำแยกไว้นะคะ วันนี้เราไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ เพราะว่าปลาร้าเราหมด แต่วันนี้เราใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าวันนี้เลิกงานเร็วแล้วก็แวะที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ซื้อผงนัวแล้ว เราจะใส่ในน้ำยำในภาชนะสีชมพู สีชมพูพาสเทลวันนี้นะคะ พูดจาติดๆขัดๆนี่ เราจะใส่พริกเป็นก้านเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราเคยบอก และจะค่อยๆราดมันเข้าไปนะคะ ราดไปนี้ดีกว่า ทำแบบหยาบๆนะคะ เพราะว่าเรารับประทานคนเดียว อันนี้ก็เอาไว้ทำเป็นตัด หลังจากนั้นเราก็จะต้องใช้เวลาในการเคล้าคลึงกันประมาณนึง ต่อจากนี้มะละกอทอดกรอบของเรามันก็จะไม่กรอบอีกต่อไป เพราะมันมีความชื้นจากตัวของ น้ำส้มตำนะคะ รสชาติของน้ำส้มตำเราจะทำไปในทางเปรี้ยว มากกว่าทางหวาน มันจะมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆ แล้วก็มีความเค็มปลาแรมหวานนิดๆนะคะ สาเหตุที่เราทำค่อนข้างที่จะเปรี้ยวเพราะว่า มัน จะเลี่ยน เพราะมันเป็นของทอด เราก็เลยปรุงน้ำยำหรือน้ำส้มตำของเรา ให้มีรสชาติจัดจ้าน มันจะได้ทานได้เรื่อยๆนะคะ สีสันมันก็จะไม่ได้สวยมาก ก็อร่อยดี เราจะเพิ่มความอร่อย แล้วก็เพิ่ม texture นี่คือถั่วลิสงที่เราคั่วเอาไว้นะคะ ใส่ผ้าอบอันนี้โรยเข้าไปเลย เป็นถั่วลิสงเม็ดใหญ่ๆนะคะ ไม่ใช่ถั่วลิสงป่นๆตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไป กินแค่นี้พอเดี๋ยวตด และวันนี้เราก็มีข้าวด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้รับประทานอาหารรสชาติจัด เราก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับประทานข้าวด้วย เป็นข้าวที่อยู่ในภาชนะสีเขียวพาสเทลจากไอเกียของเราอันนี้นะคะ อันนี้เป็นข้าวไข่เจียวนะคะ เป็นไข่เจียวแบบแผ่นใหญ่ๆ แบบนี้ สนุกเหลือเกิน ไข่เจียวก็จะไม่ได้มีรสชาติ อะไรมากมาย เพราะเราต้องการให้มีรสชาติจืดนะคะ จะได้มากินแก้เผ็ดหรือกินแก้มกับ ส้มตำจานนี้ ครั้นถ้าเราปรุงไข่เจียวแบบรสชาติกลมกล่อม แล้วก็ตัวส้มตำของเรามันก็จะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด มันมีรสชาติที่หลากหลายอยู่แล้วนะคะ กลัวว่าไข่เจียวมันจะไปแย่งซีน ก็เลยทำเป็นรสชาติจืดๆเพื่อที่จะเอามาทานแกล้มกันแค่นั้นเอง วันนี้คงไม่ต้องทานผักหรอก เพราะว่าส้มตำเป็นผักแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้อง เขี่ยเอาของไหม้ออกก่อน เพราะมันจะขมมาก เราแอบกระแดะใส่หอมแดงเข้าไปก่อนที่จะทอดนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่น หรือความหอมของหอมเจียวนั่นแหละ ไม่รู้ใครสั่งใครสอน ก็ทำไปเองนะคะ พอทอดไปทอดมาปุ๊บ มันช้อนออกไม่ได้นะคะ เนื่องจากกระชอนมันมี เรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ กระชอนมันกรองมาไม่ได้ มันก็เลยทำให้หอมแดงของดิฉันไหม้ ดิฉันก็ได้แค่กลิ่นหอมแดงหอมๆที่แทรกซึมอยู่ในตัวแป้ง แล้วก็มะละกอทอดของดิฉัน แต่มันก็จะมีสีดำๆอันนี้นะคะ ที่เป็นสารก่อมะเร็ง แอบเฟลเล็กน้อย ตอนนี้ต้องรีบกินก่อน ก่อนที่มะละกอทอดกรอบดิฉันจะเป็น มะละกอต้ม เพราะว่ามันชุ่มชื้นไปด้วยน้ำแล้ว มันก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ มันก็จะไม่ได้มีความครันชี่ เริ่มเหนียวแล้ว เอาไม่มีน้ำส้มตำเลยแห้งมาก เพราะตัวมะละกอทอดมันดูดเอาของเหลวไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้มันก็จะไม่มีของเหลวให้ดิฉันเลย เคี่ยวน้ำออก กินข้าวไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวก็ แผงใหญ่มาก ขออภัยที่มูมาม จริงๆมันก็ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นนะคะ แต่ฉันมีคิวคัมเบอร์เหี่ยว ตัวแป้งทอดสำเร็จมันจะมีความแบบมันหวานเหมือนมันปรุงรสมาให้นะคะ แล้วก็จะมีการขบถั่ว เวลาที่ทานไปมันก็จะมีความกรอบ แล้วก็จะมีความกรอบของแป้ง ความนิ่มของตัวมะละกอนะคะ เวลาที่มันเจอความร้อนมันก็จะนิ่มลงประมาณหนึ่ง แล้วก็จะมีความ กรอบของถั่ว แล้วก็มีกลิ่นหอมของหอมแดงอย่างที่เราบอกมันแทรกซึม เข้ามาในหนึ่งคำของการรับประทานนะคะ จริงๆอยากจะเคี้ยวเปลือกมะนาวไปด้วยเหมือนการกินเมี่ยงคำ แต่ชิ้นมันใหญ่เกินไปมันก็จะทำให้ขมมากเกินไป ลองเคี้ยวดูก่อน อาจจะแบบเฟรชหรือสดชื่นขึ้นมา เคี้ยวไม่ได้มันเหนียว มันต้องหั่นเป็นแบบลูกเต๋าเล็กๆเป็นพอคำ เริ่มเลอะเทอะเลยนะคะ การกินของดิฉันเริ่มออกอ่าวออกทะเลไปเรื่อยๆ เริ่มเล่นมากกว่ากิน พอไม่เด็ดก้านพริกนะคะ มันก็จะกลายเป็นสิ่งสกปรกและเป็นสิ่งแปลกปลอม มันก็จะไม่สวยงาม ครั้นจะเด็ดก็เกรงว่ามันก็จะไม่ได้ประโยชน์สูงสุด เหมือนโบราณโบราณบอกไว้ ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าคุณสมบัติของก้านพริกคืออะไร แต่เคยได้ยินบทความหนึ่งบอกว่าก้านพริกมันมีประโยชน์ นี่ใส่เหมือนเดิมนะครับ หมูฝอยที่ทำไว้หนึ่งกระปุกใหญ่ก็ยังคงไม่รับประทานมันก็ปล่อยมันทิ้งร้างไว้อย่างนั้น แต่ก็ทำใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักมันก็จะขึ้นรา แล้วก็ต้องได้ทิ้งก็ต้องเสียดาย จริงๆแล้ววันนี้เราต้องดูละครนะคะ เป็นวันอกเกือบหักแอบรักคุณสามีแห่งชาติเลย แต่เราเลือกที่จะไม่ดู เพราะว่าหนึ่งมันสามารถดูย้อนหลังได้ เราก็เลยไม่ค่อยรีบหรือไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปดู ถ้าดูไม่ทันก็ต้องย้อนกลับไปดูย้อนหลังเอา มันก็ดูได้เหมือนกัน แค่มัน ไม่ทันกระแสเรียลไทม์ณตอนนั้นนะคะ อาจจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยซีเรียส เรื่องละครสักเท่าไหร่ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสกับการดูละครมาก เพราะเมื่อก่อนอินเทอร์เน็ตเราช้า และมันก็ไม่ค่อยมีละครย้อนหลังเหมือนตอนนี้ ตอนนี้เราไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่ ต่อให้ดูไม่ทันวันนี้เดือนหน้ากลับมาดูก็ยังได้ แถมไม่มีโฆษณามาคั่นด้วยดูได้เรื่อยๆ และตอนนี้ในตู้เย็นดิฉันก็ยังมีลูกตาลลอยแก้วอยู่3กระปุกซึ่งลืมไปแล้วด้วย เพราะว่าทำอันใหม่ไปเรื่อยๆนะคะอันเก่าก็ยังคงแน่นตู้เป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรได้แบบ พอรับประทานเลย อยู่คนเดียวนะคะแต่ทำเผื่อแผ่ใครก็ไม่รู้แต่จริงๆเป็นคนขี้งกแล้วก็ตระหนี่ทีเหนียวนะคะไม่ค่อยแบ่งปันใคร แต่ชอบทำอะไรเวอร์ๆมันย้อนแย้งปะ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าให้ใครกินอะไรของตัวเองสักเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าหนึ่ง เรากินอะไรไม่เหมือนใครเหมือนอย่างเนี้ย คงว่ามีมนุษย์คนไหนบนโลกหรือมีก็น้อยมากที่เขาจะรับประทานอาหาร ลักษณะแบบเดียวกับเรา นึกออกปะคะ อุ๊ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบเฟรชหรือสดชื่นมาก เราจะต้องเคี้ยวเปลือกมะนาวอย่างจริงจังแล้วล่ะ เปลือกมะนาวมันก็มีความขมนะครับแต่พอทานในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากเราว่ามันมีความหอมแล้วก็ความสดชื่นของมะนาวมากเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบรสขม ไม่แนะนำอย่างยิ่งเพราะว่ามันจะ ผืดผอมแล้วก็ทุลักทุเลประมาณนึงในการเคี้ยวเปลือกมะนาว แต่สำหรับเราคือโอเคมาก รีบกินดีกว่า จริงๆฉันมีอันนี้ด้วยแหละ แต่ว่ามันเหี่ยวมากแล้ว หมดเวลาแล้วนะคะเราต้องขอตัวไปกินข้าวแบบจริงจังก่อนเพราะไม่เช่นนั้นมันก็จะกินไม่หมดสักทีหนึ่งนะคะ มันใช้เวลาในการรับประทานอาหารค่อนข้างที่จะยืดเยื้อ เพราะมันใช้เวลาทั้งหมดในการพูด แล้วก็พูดอยู่นั่นแหละโดยที่ไม่ได้มีเนื้อหาสาระและมีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ